Jerry สมิธคือตัวละครที่แฟนๆยกให้เป็นตัวละครที่คนเกลียดที่สุดอันดับต้นๆของซีรีส์ Rick and Morty เลยใช่ไหมครับ ส่วนเหตุผลน่ะเหรอ ทุกคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ ความบื้อของมันยังไงล่ะ แต่ทุกคนอาจจะลืมไปว่าในบางครั้งเจอรี่เองก็มีความเก่งในตัวของเขาเหมือนกันนะ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าริกด้วยซ้ำ เพราะงั้นเราจะพาย้อนไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า มีเหตุผลข้อไหนบ้าง ที่บอกว่าเจอรี่นั้นเก่งกว่าริก เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ กดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วไปลุยกันเลยครับ เอาอีกแล้วช่วงนี้เล่นเกมก็กระตุกอีกแล้ว เครื่องก็อึดอัดไม่ไหว ยิ่งเล่นมีแต่จะหัวร้อน แต่ทุกอย่างก็หายไปครับ เมื่อเราได้ลองใช้แอป Nox Cleaner ช่วยเพิ่มความเร็วเกมให้เครื่องเล่นได้ลื่นขึ้น ซึ่งเจ้า Nox Cleaner เนี่ยจะช่วยเคลียร์ขยะออกจากเครื่องของเรา แก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอ ทำให้ ซี พี ยู ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อบวกกับฟังก์ชันเพิ่มความเร็วเกม ที่ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลังแล้วเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เครื่องรันเกมได้อย่างเต็มที่ หมดปัญหาเกม lag เมื่อไม่ lag หัวก็ไม่ร้อน แถมยังมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ที่ช่วยสแกนและปิดแอปที่ใช้พลังงานสูง ให้เครื่องลุยกับเราได้แบบประหยัดพลังงานสุดๆ เนี่ยไม่เชื่อลองดู พอใช้ Nox Cleaner ปุ๊บ ต่อให้สี่รุมหนึ่งก็ยังเอาไม่ลง บอกเลย Nox Cleaner แอปสำหรับคอเกมมีให้โหลดแล้วที่ Play Store เพียง search ว่า Nox Cleaner หรือสามารถโหลดแอปผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะ ข้อแรกเลยก็คือเจอรี่ไม่ใช่คนขี้เมา เรื่องนี้มองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่าเจอรี่ชนะใสๆแน่นอน เพราะตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยเนี่ยเราก็รู้ว่าไอ้ตัวละครหัวฟ้า บ้าๆบอๆเนี่ยมันต้องขี้เมาอย่างแน่นอน และก็ตามนั้นแหละ ความขี้เมาของ Rick Sanchez มักจะสร้างปัญหาใหญ่ๆอยู่เรื่อย มาตอนแรกก็เมาจนจะระเบิดโลก ในบางตอนก็เมาจนฆ่าซูเปอร์ฮีโร่จนตายเกือบยกทีมก็มี เรียกว่าเป็นเครื่องจักรสังหารในคราบคนเมาก็ว่าได้ แต่กลับกันตัวละครอย่างเจอรี่ที่ดูไม่ค่อยจะน่าสนใจตั้งแต่แรก กลับเป็นตัวละครที่ใสซื่อจนแปลกไปเลยอ่ะ มันซื่อเกิน ข้อนี้ก็เลยถือว่าเจอรี่ชนะไปละกัน เพราะมันไม่ได้ขี้เมาไง แล้วยังดีตรงที่เป็นคนหาความสุขให้ตัวเองง่ายๆ โดยการเลี้ยงผึ้งบ้าง โทรหาแท็ดดี้เมสันเพื่อหาเพื่อนคุยบ้าง เออ บางทีมันก็ดูจะดีเกินเหตุไปหน่อยอะนะ ซึ่งนอกจากจะดูเป็นคนดีแล้วเนี่ย เจอรี่มันยังคงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอีกต่างหากนะครับ ข้อนี้เลยบอกได้ว่าเจอรี่ก็ยังคงมีชัยเหนือริก เพราะแม้ว่าริกจะฉลาดและมีสมองที่ปราดเปรื่องขนาดไหน แต่ยิ่งฉลาดก็เท่ากับยิ่งมีอีโก้ ซึ่งมันทำให้ริกเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบ และมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองเสมอ ริกจะเป็นคนแรกที่ลงมือ แต่จะเป็นคนสุดท้ายที่ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง ต่างกับเจอรี่ที่ในตอน The Whirly Dirly Conspiracy เขาสารภาพผิดทุกอย่างกับริกว่าเขาได้ทำอะไรลงไปกับเบธและครอบครัวบ้าง รวมถึงสารภาพถึงนิสัยโดยรวมของเขาด้วย และก็ขอโทษริกต่อสิ่งที่เขาทำลงไปอย่างบริสุทธิ์ใจ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้เราเห็นว่าเจอรี่มันก็แมนพอที่จะขอโทษนั่นแหละ ซึ่งเดาได้เลยว่าถ้าเป็นริกไม่มีทางที่จะมาขอโทษแบบนี้อย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งเพราะเจอรี่อาจจะได้เรียนรู้มาจากชีวิตก่อนหน้าของเขาในซีซั่นก่อนๆทำให้ตัวละครเจอรี่มีการพัฒนาการในการใช้ชีวิตอยู่เสมอนั่นเอง เพราะนอกจากการยอมรับความผิดพลาดแล้ว เจอรี่ยังคงเติบโต และพบเรื่องราวมากมายอยู่ตลอดเวลา เขาพยายามทดลองหลายๆอย่าง เพื่อใช้ชีวิตแต่งงานกับเบธให้ดีขึ้น ทั้งการชวนเบธไปเดท ชวนไปทำนั่นทำนี่ด้วยกัน รวมถึงชวนไป swinging กับมิสเตอร์นิมบัสด้วยนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นความพยายามของเจอรี่มันก็ลงเอยแบบเท่ๆ ด้วยการช่วยครอบครัวของเขาจากมนุษย์ฟินิกซ์กับแทมมี่ในตอน Star Mod Return of the Jerry นั่นเอง เรียกว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีดีอะไรเลย แต่กูก็สามารถช่วยครอบครัวได้เหมือนกันแหละวะ ประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งเหตุผลตรงจุดนี้ทำให้เจอรี่เอาชนะริกไปได้อีกข้อ เพราะในตอน Morty's Mind Blowers ที่เราได้เห็นความทรงจำที่ริกทำผิดพลาดมากมายนั้น หมายความว่าริกรับไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองเคยทำพลาดแง่สิ เขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะ จะมาพลาดแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งมันผิดกับเจอรี่ที่ยอมรับความจริงในฐานะคนธรรมดา แล้วก็ move on ต่อไปนั่นเอง และถึงแม้จะเป็นตัวละครที่โคตรจะน่าหงุดหงิดก็จริง แต่ในหลาย ๆ ครั้งเขาก็ทำให้พวกเรารักได้เหมือนกันนะ เพราะความไร้เดียงสาของเจอรี่เนี่ยมันเออจะเรียกว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนครับ ซึ่งมันต่างกับริกมากๆ ด้วยความที่ริกเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาล ไอ้หมอเนี่ยมันก็เลยมีอีโก้ที่คับฟ้า และมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองเสมอ ริกเป็นคนไม่เคยเห็นใจใคร เป็นคนชอบเหยียบย่ำคนอื่น แล้วก็เป็นคนขี้เหยียดอีกด้วย เช่นในตอนที่ หก ของซีซั่นที่ สอง ที่ริกมันสร้างจักรวาลจิ๋วเพื่อปั่นไฟให้ตัวเอง และตั้งตนเป็นพระเจ้าเหนือทุกคน แถมมองพวกเขาเป็นพวกชั้นต่ำเหมือนกับชนชั้นแรงงานอีกต่างหาก ซึ่งมันแย่มากๆเลยล่ะ แต่กลับกันตัวละครเจอรี่กลับเป็นคนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เขาเป็นแค่คุณพ่อของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ทำผู้หญิงท้องตั้งแต่วัยรุ่น ตกงาน ไม่มีอนาคต งี่เง่า สมองกลวง ไอ คิว ต่ำ เป็นไอ้ขี้แพ้ และลูกไม่รัก ก็เท่านั้นเอง เขาก็เลยไม่ได้มีความคิดจะเหนือกว่าใคร เราเลยจะได้เห็นเจอรี่มองหาแต่ตัวละครที่อยู่ในระดับเดียวกับเขา เช่นดูฟัสริกในตอนที่ สิบ ของซีซั่นแรก รีซอตโต อันธพาลขี้แพ้ในตอนที่ ห้า ของซีซั่นที่ สาม หรือกลูตี้ เอเลี่ยนผู้ไม่เคยอยู่ในสายตาใคร ในตอนที่ สอง ของซีซั่นที่ สี่ แถมยังคอยปกป้องและสร้างให้ลูกๆที่ริกไม่เคยสนใจใยดี ให้กลายเป็นทหารสมองกลวงในตอนที่ เก้า ของซีซั่นที่ สี่ อีกด้วยแหละครับ เออถึงจะมีบางตอนที่มันพูดถึงการเหยียดเพศหญิงกับเหยียดคนดำบ้างก็เถอะนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังดีกว่าริกที่เหยียดมันซะทุกอย่าง จริงไหมครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเจอรี่เหนือกว่าริกอยู่นะ ใครบอกว่าเจอรี่โง่กว่าริกนี่ต้องคิดใหม่แล้วนะ เออ ยกเว้นดูฟัดเจอรี่ไว้สักคนละกัน อันนั้นขอยกขึ้นหิ้งไว้เลย แถมความพิเศษของเจอรี่ที่ชนะริกได้ข้อสุดท้ายก็คือ เจอรี่ยังคงอยู่กับครอบครัวนั่นเอง แม้ว่าในหลาย ๆ ครั้งที่เจอรี่ทำมันจะทำให้ริกหงุดหงิดก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาแค่พยายามทำเพื่อครอบครัวของเขา ถึงคนในครอบครัวจะไม่ต้องการก็เถอะนะ ซึ่งริกทำร้ายจิตใจเบสเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่ทิ้งเธอไป แถมยังทำให้มอร์ตี้ขาดเรียนเพราะต้องไปผจญภัยกับเขาอีก มันก็เลยเป็นเหตุผลให้สองคนนี้มันกัดกันตลอดเวลานั่นเอง ตลอดการเดินทางของเรื่องริกกับมอร์ตี้ เจอรี่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆ และอยู่กับครอบครัวในทุกช่วงชีวิต ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะตกต่ำแค่ไหนก็ตาม และนี่แหละคือข้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เจอรี่สามารถเอาชนะริกไปได้นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าเจอรี่มันจะดีไปซะหมดนะครับเพราะริกของเราก็มีข้อดีเหมือนกันแน่นอนว่าหลายคนคงมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าในเมื่อห้าเหตุการณ์เนี้ยก็บอกอยู่แล้วว่าเจอรี่ดูเจ๋งกว่าริกจริงๆแต่ทำไมริกถึงยังได้เป็นหัวหน้าครอบครัวและคอยบงการทุกสิ่งทุกอย่างแทนที่จะเป็นเจอรี่อยู่ล่ะงั้นเราลองไปฟังเหตุผลเหล่านี้เพิ่มเติมกันครับในตอนนี้ริกยังคงเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยความที่ริกเนี่ยผ่านประสบการณ์มามากมายกว่าใครๆแถมยังฉลาดที่สุดอีกด้วยริกก็เลยกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างไม่ต้องสงสัยผิดกับเจอรี่ที่โคตรจะขี้ขลาดครั้งนึงมันเคยทิ้งเบสให้อยู่กับคนจรจัดแล้วตัวเองหนีขึ้นรถซะงั้นในตอนย้อนความทรงจำจากตอนที่สี่ของซีซั่นที่สองแถมในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ครอบครัวผิดหวังในตัวเขาอยู่บ่อยๆเช่นในตอนที่เก้าของซีซั่นที่สามที่เจอรี่หนีไปคบกับเอเลี่ยนสาวอย่างเคียร่าเพื่อประชดเบสทำให้ลูกๆแทบจะหมดศรัทธากับพ่อตัวเองเลยละซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจากไอเจอรี่เนี่ยมันเป็นคนที่คิดไม่เป็นครับเพราะตัวเอง ไอ คิว ต่ำจัดๆนั่นแหละตรงกันข้ามกับริกเลยที่เป็นนักวิทย์ที่เป็นอัจฉริยะของจริงณจุดๆนี้เรียกว่าความโง่ของเจอรี่นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ริกชนะไปได้อย่างขาดลอยขณะที่เจอรี่ยังไม่รู้ตัวเองว่าใส่เสื้อกลับด้านแต่ริกมันกลายเป็นผู้สร้างโลกไปซะแล้วและยังไม่พอริกยังเป็นคนที่เดินเหินไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้อย่างอิสระเขาเป็นคนมีไหวพริบและมีประสบการณ์สูงจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งใครกลับกันไอ้เจอรี่มันยังคงต้องพึ่งครอบครัวตัวเองอยู่ตลอดเลยอย่างในตอนที่เจอป้าโรคจิตในตอนปิดของซีซั่นแรกมันก็เกือบจะโดนป้าเล่นงานอยู่แล้วถ้าเป็นริกก็คงไม่กลัวหัวหดขนาดนี้ล่ะแถมน่าจะถีบป้าแกกระเด็นไปแล้วด้วยนะแต่นี่ต้องรอให้เมียมาช่วยลูกเดียวเฮ้ยคิดแล้วก็น่ากำหมัดจริงๆนะครับและพอลองมาคิดๆดูแล้วเนี่ยเหตุผลที่ทำให้เจอรี่ยังคงต้องพึ่งครอบครัวอยู่คือเขาเป็นคนที่ไม่กล้าออกนอกกรอบครับเจอรี่จะรู้สึกปลอดภัยเฉพาะในสถานที่ที่ตัวเองคุ้นเคยเท่านั้นถ้าแปลกตาเมื่อไหร่มันจะกลัวหัวหดตลอดเลยนั่นก็เลยทำให้เขาติดครอบครัวนั่นเองซึ่งมันผิดกับริกที่เป็นคนรักการผจญภัยเพราะด้วยธรรมชาติของนักวิทย์จะเป็นคนชอบสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จักอยู่แล้วการได้เจออะไรใหม่ๆได้ชนะสิ่งที่เขาไม่เคยเจอทำให้ริกมีความสุขมากๆถึงพักหลังจะเป็นการผจญภัยสนองนี้ตัวเองซะส่วนใหญ่ก็เถอะนะแต่มันก็บอกได้ว่าริกไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเขาตัวคนเดียวก็สามารถเอาชนะริกคนอื่นๆเป็นกองทัพมาได้แล้วหรือตอนเป็นแตงกวาดองที่ไม่มีมือไม่มีเท้าเขาก็สามารถกวาดรังมาเฟียได้โดยมันสมองอีกด้วยเรียกว่าริกยังไงก็คือริกนั่นแหละครับและข้อสุดท้ายที่บอกว่าทำไมริกถึงได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนเจอรี่ทุกคนคิดว่าเป็นข้อไหนกันครับมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะริกแม่งก็คือริกยังไงล่ะโว้ยถึงเจอรี่มันจะฉลาดหรือเก่งขนาดไหนมันก็ไม่สามารถเอาชนะชายผู้อัจฉริยะที่สุดในจักรวาลได้อยู่ดีส่วนหนึ่งพอริกถูกส่งมาโลกนี้เพื่อสร้างตัวเองเป็นแบบนั้นอยู่แล้วตามเงื่อนไขของ Central Finite Curve แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับถึงริกจะไม่ใช่คนฉลาดที่สุดแต่ เราเชื่อว่าริกก็คงไม่ทำอะไรที่โง่ที่สุดแบบที่เจอรี่มันทำอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามแม้ริกจะโคตรเก่งกว่าเจอรี่ก็จริง แต่ในอีกมุมนึงบางอย่างเจอรี่มันก็เหนือกว่าในคราบของชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่รักครอบครัวนะครับ สุดท้ายแล้วทั้งสองตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่โคตรมีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะเนอะใครเก่งกว่าใครไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ก็คือริกแอนด์มอร์ตี้จำเป็นจะต้องมีทั้งเจอรี่ทั้งริกเลยนั่นเอง ว่าแต่ใครชอบริกหรือใครชอบเจอรี่บ้างพิมพ์มาบอกพวกเราข้างล่างหน่อยสิพร้อมเหตุผลคนละหนึ่งข้อนะ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยาก donate ก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ ยังไงขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ